สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ ค่ะวันนี้นอกจากจะ หลายคนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเรื่องสวนหวายกันแล้วนะคะ ก็ยังมีคนตื่นเต้นเรื่องสวนยางน้อยด้วยค่ะ ออกอาการชัดมาก ออกอาการเหมือนมี ป้งตีนไข่ติดคอ ดูอึดอัดดูเหมือนกำลังจะร้องไห้เกือบตายว่างั้นเถอะ
คุณมาลาซีสวัสดีครับผม ผู้รู้ทางกฎหมายคนหนึ่ง วันนี้ไป ศาลไคฟงเหรอ วันนี้เขาไปศาลไคฟง วันนี้เขาไปศาลไคฟง เขาไปศาลไคฟงแล้วเขา มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเดือดเป็นร้อน กับไอ้สวนยางน้อยนะ เป็นเดือดเป็นร้อนกับสวนยางน้อย <coughs> เรื่องสวนยางน้อยเนี่ย ก็ อยากจะทำอะไร เรื่องสวนยางน้อยเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำไปแต่ว่ามันหลายครั้งหลายรอบแล้วนะ ท่านผู้รู้ทางกฎหมายหลายครั้งหลายรอบแล้วนะ รอบนี้น่าจะเอาจริงนะ รอบนี้น่าจะเอาจริงสักครั้งหนึ่งนะ ผมว่ารอบนี้น่าจะเอาจริงสักครั้งหนึ่งนะ คุณชุติการสวัสดีครับผม ว่าจะเข้าไปซื้อถ่าน เราเข้าไปซื้อถ่านด้วยแล้วก็ คุยไปด้วยได้ไหมนี่ เรื่องสวนยางน้อยก็ ทำไปครับ ก็เขาบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ย เขาจะเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เหรอ เจ้าหน้าที่ แห่งหนึ่งแล้วก็อาทิตย์หน้า ไอ้อะไรนะไอ้ขารีบรอรับหมาย ไอ้ขารีบรอรับหมาย
ค่ะขณะที่ที่ฉันขึ้นไลฟ์อยู่ก็มีคนแจ้งว่าทนายสมเกียรติก็ขึ้นไลฟ์เหมือนกันแต่ฉันก็ยังพูดว่าขอโทษด้วยแล้วกันมันเป็นเวลาปกติของดิฉันนะคะไม่ได้ดูว่าใครขึ้นไลฟ์อยู่แล้วก็มีคนก็มาแจ้งว่าทนายสมเกียรติเนี่ยพูดถึงเรื่องสวนยางน้อยว่าได้รับการติดต่อกับทางตำรวจเต่างอยแล้วขอให้ทนายสมเกียรติไป ให้ถ้อยคำเพิ่มเติมนะคะในฐานะผู้ที่ติดตามเรื่องราวแล้วก็ไปยื่นเอกสาร ยื่นคลิปวิดีโออะไรพวกนี้เพิ่มเติมก็เป็นชุดเดียวกันกับที่ดิฉันส่งออนไลน์ไปแล้วนั่นแหละค่ะแต่อย่างที่บอกเห็นไหมคะพอเราทำแค่ออนไลน์มันก็จะมีแค่อะไรอย่างนี้แจ้งเรามา และไอ้ไหลก็ถึงกับ ออกมาบอกว่าตำรวจปัดตกไปแล้วนะคะเหมือนกับพอไปถึงเต่างอยแล้วมาบอกว่าคุยกับตำรวจเต่างอยแล้วตำรวจเต่างอยปัดตก ทนายสมเกียรติถึงรับไม้ต่อแล้วก็ไปตั้งแต่ป่าไม้6ป่าไม้สกลนคร แล้วก็ได้โทรคุยกับเต่างอยทางเต่างอยก็บอกว่ายังไงเขาก็ไม่ปัดตกแน่นอนเรื่องนี้ยังไงเขาก็ยังเต็มที่อยู่นะคะแต่ก็ต้องรอให้ทางป่าไม้ให้ เรื่องราวมาคือตอนนี้ป่าไม้6นะคะได้สรุปเรื่องมาให้ป่าไม้สกลป่าไม้สกลก็ส่งให้กับเต่างอยแล้วก็ถึงเวลาที่ทนายสมเกียรติจะเข้าไปชี้แจงเพิ่มเติมว่าอะไรเชื่อมโยงกับอะไรยังไงตรงไหนมองอย่างไร ว่าอันนี้เป็นสวนยาง ที่มีคนไป แผ้วถางป่าแล้วก็เอาไปปลูก คลิปมีครบหมดคำพูดทุกอย่างแสดงความเป็นเจ้าของสวนยางนะแต่สวนยางอันเป็นที่รักของเราพากันไปตัดหญ้าโดยเฉพาะจุดที่ต้องเน้นก็คือว่า เขาแสดงความเป็นเจ้าของโดยพี่สาวเขาได้บอกว่าเนี่ยมีสวนยางสองที่ตรงนี้กับตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะวัด GPS เพื่อที่จะไปลงทะเบียนปลูกยางนั่นคือแสดงความเป็นเจ้าของว่ายางตรงนั้นพวกเขาเป็นคนปลูกนะคะตรงนี้ชัดมาก ทีนี้ก็มีคนบอกว่าไอ้ไหลขึ้นไลฟ์อยู่ ปกติเวลาที่ฉันขึ้นไลฟ์ไอ้ไหลจะขึ้นไลฟ์ ตามแล้วก็คอยเปิดคลิปเสียงดิฉันแล้วก็เอามาด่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 านะคะแต่งวดนี้ปรากฏว่าขึ้นมาแล้วไม่รู้ไปได้ข่าวมีคนแจ้งข่าวมาว่าทนายสมเกียรติพูดว่าจะเข้าไปพบกับตำรวจเต่างอยและในลำดับถัดไปตำรวจก็บอกว่าก็จะถึงเวลาที่จะ เรียก ผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหา คดีนี้มีการแจ้งความแล้วเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะคะตามที่ดิฉันแจ้งนะคะ ไอ้ไหลก็มีอาการอย่างที่คุณเห็น สวนยางน้อยเหรออยากทำอะไรก็ทำไปแต่อยากจะบอกเลยว่า หลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแต่ละครั้งเขาก็พูดว่าตอนนี้เขาได้ติดต่อและตำรวจบอกว่ายังไงรออะไรอยู่รอเรื่องราวจากป่าไม้6ส่งผ่านสกลนครแล้วมาถึงเขาพอดีเขาได้รับตรงนั้นแล้วจากป่าไม้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเรียกทนายสมเกียรติเข้าไปคุยเพิ่มเติม เรียกว่าให้ถ้อยคำเพิ่มเติม แล้วหลังจากนั้นจะต้องเรียกคนที่ ต้องสงสัยถูกกล่าวหามาดูมาคุยแล้วก็ให้รับทราบข้อกล่าวหาดำเนินการไปอย่าลืมว่าที่ตรงสวนยางน้อยนั้นไม่ใช่การสวมสิทธิ์เพราะไม่มีใครมีชื่อมีสิทธิ์ในการทำกินมาก่อนนะคะแม้ว่าคนจะเชื่อกันว่าเป็นของคนนั้นเป็นของคนนี้อะไรก็ตามทีแต่เป็นแค่ความเชื่อแต่ตามระเบียบแล้วมันไม่มีของใคร ดังนั้นมันจึงเป็นยังเป็นป่าสงวน ไม่ใช่ป่าส่วนเสื่อมโทรมที่อนุญาตให้ใครเข้าไปทำกิน ยังไม่ได้มีใครไปขออนุญาต ตรงจุดนั้นนะคะ ไอ้ไหลก็มีอาการอย่างที่เราเห็น คุณเห็นความกังวลใจของมันไหมคะ ไอ้ไหลมันจะแสดงละครพวกเนี้ยไม่ได้หรอกค่ะ จริงๆนะ พออะไรที่มันรู้ว่ามันโดนแน่ มันรู้ว่ามันผิดอยู่ในใจ มันแสดงอาการออกมาชัดเจน เหมือนตอนสมัยที่มัน รู้ว่ามันไม่สามารถจะออกหมายจับดิฉันได้ แล้วตำรวจอัยการจะสั่งไม่ฟ้อง มันก็มีอาการชัดมาก กรีดกราดกรีดกราดจะไปอย่างนู้นอย่างนี้ กูจะเอาหมายจับมา กูจะนู่นจะนี่ อาการเดียวกันค่ะ นี่ภาษากายของมันออกชัดขนาดนี้แล้ว FC มันยังไม่เชื่อนะคะ
คือ ก็หรอมันมีอยู่สองแปลงที่จะมีปัญหานั่นแหละมีสวนยางน้อยกับแปลงอยู่อีกฝั่งนึงนั่นแหละ <coughs> บอกว่าไงเขาไปดูสวนยางน้อยเหรอ ถ้าสวนยางน้อยก็ยินดียินดียินดีนะครับรออยู่ ถ้าเป็นสวนยางน้อยก็ยินดีรออยู่ เห็นไหม หลานสาวคุณหญิงก็ใช่ไหมเขาปัดตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ พูดแล้วเบอร์โชว์ส้นไปเลยติ บอกว่ามันรถสีมุนอย่าไปส้นเขารถเสียที่มันที่ยากอีกอย่าไปส้นเขา ก็ยังมาแปลงสอง เหรอมันน่าจะเป็นแปลงสองนะคุณสวัสดิ์ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แน่นอนครับผมจะไปยานมันเฮ้ย <coughs> จริงๆนะถ้าผมไม่ไลฟ์สดนะถ้าผมไม่ไลฟ์สดผมขี่รถไปหาแล้วไปหาป่าไม้แล้ว เหรอคุณพรนิพา แปลงสองใช่ไหมผมก็ว่างั้นแหละเพราะว่าเพราะสวนยางน้อยเขาปัดตกแล้วคุณสวัสดิ์ เออ <coughs> ลงไลน์นอนไปแล้วว่าสันมา ตกลงว่าแปลงสองปุ่นน่ะ คุณต้อยเจ้าสรุปเร็วจังเลยนะเจ้า ว่าไงแม่ อ๋อมันไปชลบุรีต่อ <coughs>
จากนั้นไอ้ไหลมีการอ้างถึงว่าสาวปานบอกว่ามี ป่าไม้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาลงพื้นที่ ไอ้ไหลก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นรอยเท้าที่เป็นที่แปลงสองมากกว่า แล้วพวก FC ของมันก็บอกโอ๊ยเป็นแปลงสองแปลงสองคุณนทีบอกแล้วคุณนทีไปป่าไม้หกเขาลงแปลงสองแน่นอน ไอ้นทีต่างหากที่พูดอะไรมาเยอะแยะมากมายตั้งแต่ป่าไม้จะลงวันที่15ตั้งแต่15เดือนที่แล้วนะคะ จนป่านนี้ยังไม่มีใครลงอวดอ้างเอาคลิปเสียงเจ้าหน้าที่มาเปิดว่าโอเด15พยัคฆ์ไพรว่างพยัคฆ์ไพรจะมานั่นโน่นนี่นะคะ แต่ดิฉันยืนยันนะคะว่า แปลงของช่างวาเนี่ย หนึ่งชาญชัยพูดเองว่า ไปดูว่าทำไมที่ตรงนั้นถึงไม่เข้าคทช.แล้วก็ไม่มีการแจ้งความใคร ไอ้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาป้ายไปปักอะไรยังไม่มีการแจ้งความใครยังไม่มีการเรียกช่างวาหรือครอบครัวหรือใครอะไรไปให้ถ้อยให้คำอะไรเลยมาตรวจวันนั้นแล้วก็จบไปยังไม่มีอะไรโดยที่ไอ้ขาหมูก็พูดอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวจะปักป้ายนั่นเดี๋ยวจะปักป้ายนี่มางวดนี้นะคะ อีก้อยก็ออกมาประกาศว่าให้ฟังแต่นาทีอย่างเดียวให้ฟังคุณนาทีไม่ต้องฟังคนอื่นป่าไม้ สวนยางน้อยนั้น ปัดตกไปแล้วแต่ว่ามีคนไปร้องเรียนไปเร่งทำให้ตำรวจต้องมาพลิกฟื้นคดี การใช้คำว่าปัดตกอันนี้ระวังนะคะ เพราะป่าไม้ จดหมายที่ส่งให้ดิฉันเนี่ยใช้คำว่ามีผู้กระทำผิดแน่นอน มีคนทำผิดกฎหมายผิดพรบป่าไม้จะสืบหาผู้กระทำผิดต่อไปแล้วไอ้ไหลบอกว่าตำรวจบอกว่าปัดตกไปแล้ว คุณเป็นขาใหญ่หรือยังไง จะมาปัดตกได้ยังไงคลิปทุกอย่างมันเห็นชัดเจนอยู่ ป่าไม้หกยังถามคุณว่า เข้าไปตัดหญ้าด้วยเหรอคุณก็บอกเขาว่าคุณไปรับจ้างตัดหญ้านี่ให้ถ้อยคำอันเป็นเท็จนะคะเพราะคุณไม่ได้รับจ้างคุณพากันไปเอง โคตรเก้าสักราชโคตรพ่อโคตรแม่คุณพากันไปตัด ถ้าเขาจะมองว่าทั้งโคตรที่ไปวันนั้นน่ะ เป็นการไปแผ้วถางป่าโดนกันหมดนะคะ ก็ยังจะปากแข็ง แล้วคุณดูดีๆนะคะ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ว่าเป็นเรื่องสวนยางน้อยแต่อุตส่าห์ขับรถออกไปดู เขาขับรถออกมาจากที่สวนเขาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อถ่านไปอะไรพอออกมาตรงถึงหน้าประตูน่ะเขาชะงักชะงักนิดหน่อยนะคะเลี้ยวจะเข้าหมู่บ้าน แล้วก็มีการถอยรถไปแล้วไปจอดเหมือนบ้านตรงหน้าตรงข้ามกับทางเข้าวัดเนี่ย มันเป็นบ้านของแม่ออฟ ตานิ่มแล้วก็มีพวกสปงสปานอะไรอยู่กันแถวๆนั้น มีการแวะลงไปถามอะไรหลายอย่าง ขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน แวะลงไปไม่รู้ไปซื้ออะไรยังไง แล้วทีนี้ก็วกออกมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นคลิปที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ ออกไปนอกหมู่บ้านเราจะเห็นว่า ข้ามสะพานตามนี้ตามนี้ค่ะ นี่ไม่กลัวนะคะ แต่หำหดไข่สั่นมากเลย ต้องรีบออกไปดู พอรู้ว่าคนในหมู่บ้านพูดอย่างนั้นต้องรีบออกไปดู มีการหยุดมีการถามอะไรกันนะคะ รีบออกไปดูนะคะ จากนั้นอีก้อยก็พูดประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ในบรรดา FC อีแก่น้ำแตกทั้งหลายโดยเฉพาะอีก้อยก็พูดประมาณนี้อย่างนู้นอย่างนี้ทั้งๆที่อีก้อยรู้อยู่แก่ใจ ว่าไอ้ไหลเอาเงินไปจ่ายไปซื้อที่ไปอะไรยังไง ให้คุณดูนะคะ ให้ค่อยๆหยุดอ่านจะเห็นว่า FC พยายามจะบอกว่าไม่ใช่สวนยางน้อยหรอก เป็นแปลงสอง เป็นแปลงสอง คือให้กำลังใจเพราะเห็นว่าไอ้ไหลเนี่ย ซีดมากนะคะ ต้องขับรถออกไปดู ตอนแรกว่าจะไปนู่นไปนี่เอาเข้าจริงๆก็คือต้องย้อนกลับไปดูใน ที่สวนยางน้อย อันนี้คือความกลัวของไอ้ไหล
สวัสดีครับผม อันบัดนี้ก็สิได้เว้าแค่อันสวนอันแปลงหนึ่งแปลงสองอะเนาะ แต่ถ้าโดนแปลงสองนี่เวรกรรมอยู่นะ แต่ถ้าสวนยางน้อยเราเฉยๆเห็นผู้รู้ทางกฎหมายคนหนึ่งเขาบอกว่า อาทิตย์นี้เขาบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ย อาทิตย์นี้เขาจะไปหาตัวตุ่น เขาจะไปหาตัวตุ่น อาทิตย์หน้าเขาบอกว่าให้ไอ้รีบ เขาบอกให้ไอ้รีบไอ้รีบอะไรเนี่ยรอรับหมาย เขาบอกว่าให้ไอ้รีบรอรับหมาย บักรีบถารับหมาย รับหมายเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ รับหมายเรื่องอะไร ไม่อยากจะพูดคำนี้นะ ไอ้นอนนาไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะ โอ๊ย แม่ก็บอกว่าอยู่ ไม่อยากจะพูดคำนี้นะ ขี้คุย อย่าขี้คุยหลาย อย่าขี้คุยหลาย เออ อย่าขี้คุย อย่าขี้คุย กูบ่อยากเว้า กูบ่อยากขึ้นแต่เก่าเด้นี่ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ โอ้โห ตายแล้ว อุปกรณ์การด่านี่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะ อย่าขี้คุย อย่าขี้คุย อีหลี อยากจะทำก็ทำไป แต่ถ้าวันนี้ลงแปลงสองนะ จริงๆ ไม่อยากจะอะไรมากมายหรอก ปกติผมก็โทรถามได้แหละ จริงๆ เนี่ยผมก็โทรถามได้อยู่ แต่ว่าไม่อยากจะไปอะไรมากมาย โทรถามไปอยู่
และก่อนจะปิดไลฟ์เปิดไลฟ์ขึ้นมาก็พูดถึงสวนยางน้อยนะคะ จริงไหมไม่จริงแต่ถ้าเป็นแปลงสองจะต้องนั่นโน่นนี่ ปิดไลฟ์ก็พูดอีก ว่าถ้าเป็นสวนยางน้อยนะไม่กลัวหรอกเอาเลยจัดมาเลย แต่น่าจะเป็นแปลงสองถ้าเป็นแปลงสองนะมึงโดนแน่กูสะใจ แปลงสองยังไม่มีการแจ้งความค่ะแต่สวนยางน้อยแจ้งความแล้วนะคะ ระบุแล้วว่ามีการกระทำผิดจริงๆ ก็จะหาตัวผู้กระทำผิดต่อไป ในขณะที่แปลงสองเนี่ยใหม่ชาละวัน อ้างตัวว่าเป็นผู้ร้องเรียนมีอะไรเขาก็ต้องส่งไปที่ผู้ร้องเรียนนะคะ ในจดหมายนั้นใหม่ชาละวันไม่ได้เปิดให้ดู น่าจะชี้แจงแค่ว่าไปตรวจสอบแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับใคร ก็เลยไม่เอามาเปิด และอีกอย่างหนึ่งถ้าจะมีการลงพื้นที่แปลงสองจะมีการไปอะไรยังไง ใหม่ชาละวันควรจะต้องรู้ก่อนใคร และถ้าจะมีการลงพื้นที่แปลงสองเนี่ยนะคะ ไอ้ขาหมูคงจะต้องรู้ เพราะวันนี้แห่นไปถึงนครพนมนะคะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วไปทำคลิปพูดเรื่องแปลงสองแปลงสองโดยที่มาฟังจากไอ้ไหล ซึ่ง FC ของไอ้ไหลพยายามจะบอกว่าแปลงสองแน่ๆแปลงสองแน่ๆ แต่ไอ้ไหลก็ปากกล้าขาสั่น รับรองค่ะ ว่าอาทิตย์หน้าทนายสมเกียรติถ้าได้ไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมชี้แจงเพิ่มเติมว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องมีการเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหา จะสู้หรือจะปฏิเสธจะอะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่อย่าลืมนะคะ ไอ้ที่คุณไปบอกว่าคุณรับจ้างเนี่ย คุณไปรับจ้างเขาตัดหญ้าคุณต้องรู้ว่าใครเป็นคนจ้างคุณ คุณต้องให้ชื่อ ถ้าคุณให้ชื่อไม่ได้นั่นก็คือคุณโกหก ให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จมีความผิดอีกกระทงหนึ่งนะคะ ถ้าคุณรับไปคนเดียว พ่อแม่แก่ๆของคุณก็จะไม่เดือดร้อน ทำผิดครั้งแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ ปรับมันก็แค่เป็นเงินก็ให้อีก้อยหามาจ่ายให้ก็แล้วกัน เพราะว่าอีก้อยก็พยายามจะบอกอยู่ว่า มันไม่มีอะไรหรอก มันไม่โดนหรอก มันไม่นู่นไม่นี่ แต่ทำไมสั่นกันขนาดนี้ ซีดกันขนาดนี้ค่ะ ลองคิดดูดีๆนะคะ ถึงเวลาควรจะรับไหม แต่คุณตัดต้นไม้ไปหลายต้น คุณทำอะไรไปหลายอย่าง ค่าเสียหายอาจจะมากกว่าสาวิตรีก็ได้ เตรียมเงินไว้ก็แล้วกัน